แต่ว่ามันจะเป็นยาคึก หรือยาชาบางทีหมอหยิบยามาผิดก็มีนะ <laughs> เดินเข้าหาครับ ต้นยกเลยคึกมาแล้วยิงหมัด1 2 3นะแล้วครับ กึ่งแข้งกึ่งเข่าของ มังกรก็เอาแล้วเอาแล้ว ซ้ายกับขวาไม่เข้าหลังบ้านแล้วครับ จิ้มหมัด เอาแล้วครับ เสียบเข่าขวา เดินเข้าหาอาศัยความยาวแม่ ไม่น่าเสียจังหวะนะครับ เอา แข่งเมื่อกี้เนี่ยพอได้ แต่จังหวะ วันนี้มัก กลายมาเป็นมวยจังหวะฝีมือไปแล้วครับลูกแมน ทั้งแข้งทั้งถีบยันเอาไว้ครับทำลายจังหวะ ทำท่าคึกมาครับ ช่วงพักยก ปรับแผนมาแล้ว หมัดมาแล้วศอกมาแล้วลูกแมน จิ้มลำตัวด้วยหมัดขวา โอ้ย หมัดแรกแข้งหมัดมันต้องเดินจิ้มแล้วครับ เขาเรียกว่าซอยด้วยศอกซอยด้วยศอก เปิดแล้วฟัน โอ้ยอุ้มเอาไปเท ล้มแบบนี้กำลังมันถดถอยแล้วครับ โอ้ย เอาละ หมดไม่หมดยุคหัวใครตัวมันละ ดูลูกป้องกันตัวครับ ตาต้องดูหูต้องฟังเบรกต้องหยุด รวบดาน อ้าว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  โดนหมัดมีสะดุ้งเหมือนกันครับ ไปลอยหน้าลอยตาเป็นลำดับแม่ประยูนี่ ยกสุดท้ายครับ เนี่ยครับ โดนหมัดหน้าแหงนหน้าหงาย เอาแล้วโหมเป็นกังเมื่อกี้ เต็มข้อแล้วครับ เรียกว่าเตะให้จำหมัดมาอีกแล้วมังกรขาว มวยหมัดเริ่มจะโดน มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับ ล็อกเพื่อ ดึงไม่ไปก็โดนแล้วทันไม่ทันนี่แหละครับ โปรดติดตามครับ หมดยกสุดท้าย และผลการแข่งขันครับ มุมแดง ลูกแมนดีทีเคยุทธนาชนะไปโดยคะแนนหลังจากชกกันครบ 5 ยกพร้อมกับรับรางวัลถ้วยดุเดือด